กาวที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มีหลายแบบนะ แบบแท่ง แบบน้ำ แบบเหนียวเหนียวๆติดเป็นแผ่นก็มี วันนี้เราไปดูว่าเขาผลิตกาวน้ำแบบมาตรฐานญี่ปุ่นกันได้ยังไงดีกว่า ถังสูงๆนี่เขาเรียกว่าถังกวน เขาจะใส่น้ำลงไป แล้วก็เทผงกาวที่เป็นถุงใหญ่ๆนี่ ยกขึ้นรถเครน แล้วปล่อยลงไปในถัง ผงกาวที่ว่าเนี่ยทำมาจากแป้งมันสำปะหลัง ผสมกับสารเคมีอื่นๆ เห็นท่อข้างๆนี่ไหมอันนี้ก็คือท่อปล่อยไอน้ำร้อนๆเข้าไป กวนไปกวนมาให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันประมาณ1 ชั่วโมง ขั้นต่อไปเขาจะปล่อยกาวทิ้งไว้ในถังเก็บข้างล่าง ที่พี่เขาเปิดให้ดูนี่อีก1 วัน เพื่อให้อุณหภูมิของกาวลดลงถึง 45 องศาเซลเซียส จะได้เติมสารกันบูด สี แล้วก็น้ำหอมลงไปได้ ปั๊มน้ำกาวผ่านท่อไปที่จุดบรรจุขวด ขวดเปล่าๆถูกลำเลียงมาฉีดน้ำกาวลงไป ปิดปิดปิด เครื่องจะดันจุกยางในสีน้ำเงินลงมา ปิดฉับฉับ เสร็จแล้วก็ปิดฉลากปั๊บเข้าไป หมุนฝาฟองน้ำลงมาปิดปุ๊บ แล้วก็หมุนฝาพลาสติก ปิดทับอีกที ขวดที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็จะกระเด้งขึ้นมาแบบนี้แม่สนุกจังเลยอ่ะ มีกาวน้ำแบบอื่นๆอีกด้วยนะ อย่างเช่นแบบนี้ มีหัวทากาวสองหัวเลยละ นี่ก็อีกแบบหนึ่งเรียกว่า refill เอาไว้เติมขวดเก่าที่ใช้หมดไปแล้วนะทูเดแมนจะบอกอะไรให้ ที่ประเทศญี่ปุ่น เขาจะใช้ขวดพลาสติกรีไซเคิล สินค้าตัวไหนทำตามมาตรฐาน ก็จะมีสัญลักษณ์รูปมือกอดลูกโลกแบบนี้ แปะอยู่บนฉลาก ถึงกาวจะดียังไง เราก็กินเข้าปากไม่ได้เด็ดขาดนะ เอาไว้แปะนู่นแปะนี่ก็พอแล้วนะครับ